ไปดิ เอาแล้วใครมาอยู่ใกล้
ไมเคิลแจ็คสัน
เฮ้ยมันมีของ
เก้าพันพี่มาเอารถมารับเร็ว
<laughs> ยังอยู่ไกลเหรอวะ
เก้าพัน
อยู่ห้องหลังเนี่ยมาดิ
เฮียมันยกยังไงมาช่วยกันยกหน่อยดิ
<laughs> ไอ้เหี้ย
มาช่วยกันยกดิเออ
หนักจังวะ
มันดูดไงอะดูดไง เฮียดูดกูไปด้วยได้ปะ
เฮ้ยทำไมล่ะไหนกันล่ะเฮ้ย
หาของอยู่
ไปด้วยเราต้องหาเท่าไหร่วะหมื่นหมื่นสี่ไหมอะไม่รู้วะ เฮ้ย
ที่ทำไมวะ
แล้วพี่เป็นไรเฮ้ย ซีกตัวอะไรตัวอะไรอ่ะ
อะไร เอาตายมีคนตายเฮีย
ตายยัง
เขาไปไหนแล้ว
อยู่พี่อยู่พี่โอ๊ย
พี่หลามมันดี
อ๋อทิ้งได้ไงอะเฮ้ยมันจะหายากหน่อย
เอ้ย เราต้องไปไหนเนี่ยนั่งขำกันอยู่ดิสองคนอ่ะ
ทางไหนอะ
พี่คิดว่าเด็กครับ
ครับสวัสดี
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮียตกใจ
มาอีกแล้วเฮ้ย
เอางี้พี่ก่อนมันไปเราคุยกันก่อน
อ่ะ
คือตอนเนี้ยที่ผมตกใจอ่ะคือผมตกใจเพราะพี่กรีด